ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขานางบวชจังหวัดนครนายกนั่นเอง
อาตะกอยคิด
ทางวัดโบสถ์วิหารอยู่ทางนู้นนะครับ ที่สำคัญมีต้นยางต้นยางต้นใหญ่ต้นเบ้อเริ่มเทิ่มเลย สูงมาก
แล้วจะเก็บยางยังไง
อ๋อ ทางเข้าตรงนี้เขามีศาลเจ้าพ่อพรหมมาเจ้าแม่บายศรีให้ได้กราบไหว้กันก่อน ไปกัน ที่ผมอ่านประวัติมาเมื่อกี้คร่าวๆนะ เป็นพระพุทธบาทจำลองสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ก็เกือบร้อยปีแล้วนี่ เก้าสิบเก้า ปีจะร้อยปีแล้วนี่ ขึ้นไปครับ เห็นบันไดลิบๆนั่นนะ
มันบอกว่าเป็นร้อยหกสิบเก้าขั้นบวกห้าสิบสี่เท่ากับสองร้อยขั้น
ฮะ โอ้โห สองร้อยกว่าขั้น รอบก่อนเนี่ยยังเห็น ยังเห็นโบสถ์วิหารอยู่ข้างบน รอบนี้ เห็นแต่ต้นไม้ <laughs> มาดูกันว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการปีนเขาขึ้นไป
ไป
ไปลุยกัน โอ้พญานาคใหญ่สวยมากเลยนะ เราเดินมาถึง ศาลเจ้าแม่อรพิมนะครับผม ซึ่งเป็นมันสุดปลายของบันไดพญานาค แล้วยังต่อขึ้นไปอีกนะฮะ ยังไม่จบนะครับผม ไปกันต่อ
จากยอดเขาตรงนี้นะคะ มองไปไกลๆตรงแถบขาวๆนู่นนะคะ เป็นเขื่อนขุนด่านปราการชน แล้วก็จะเป็นภูเขา บนนี้สามารถมองเห็นภูเขาได้ รอบทิศเลยค่ะ สวยงามมากๆ ตอนนี้ก็จะพาลงเขา พาลงตรงวิหารที่บนยอดเขานะคะ ไปยังศาลเจ้าแม่อรพิมค่ะ ค่อนข้างชันนะคะ บันไดชันนิดนึง แต่ว่า บันไดกว้าง ถ้าใครมาต้องเตรียมยาทากันยุงมาด้วยนะคะ ตรงศาลเจ้าแม่นี่จะยุงลายจะชุมมาก เพราะว่าเขาอยู่บนเขา แล้วก็เงาไม้ค่อนข้างมืด แนะนำให้ยาทากันยุงนะคะ พกมาด้วย สำหรับเด็กๆนี่ระวังกันด้วยนะคะ ยุงลายทั้งนั้นเลย ตรงจุดนี้แหละค่ะ ยุงลายเยอะมาก ต้องรีบลงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เลี้ยวซ้ายก็จะ เจอประตูบันไดทางขึ้นพญานาค ตอนนี้เราจะลงกันแล้วนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ขั้นค่ะ ป๊าป๊ากับน้องเชิญตะวันกำลังลงไปละ ไม่ไหว <laughs> ตรงนี้ค่ะ ช่วงบันได ช่วงนี้ก็ยุงเยอะเหมือนกัน ระวังกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ มีโรคข้อเข่าเสื่อม <laughs> ไม่แนะนำให้ขึ้นมานะคะ สูงค่ะ แต่ไม่ชัน ค่อยๆเดินเรื่อยๆค่ะ ชมวิวสองข้างทางไปด้วย นี่ค่ะ จะเป็น ต้นไม้สูง ค่อนข้างร่มรื่น นี่เวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่านะคะ ก็ครึ้มแล้ว กำลังเดินลงบันไดพญานาคนะคะ ห้ามหยุดนะคะ หยุดไม่ได้เลย หยุดแล้วยุงลายเกาะทันที แนะนำให้มาช่วงกลางวันนะคะ